สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในเดือนกรกฎาครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์จะโดนดาวเสาร์เล็งแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นปรากฏว่าในวันที่เจ็ดมิถุนาครับดาวเสาร์โคจรถอยหลังและดาวเสาร์เป็นดาวตัวโกงครับเพราะเป็นดาวอลิอลิแปลว่าปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆแล้วก็มันจะถอยหลังตั้งแต่วันที่ เจ็ดมิถุนาจนถึงวันที่สิบสองตุลาอาจารย์ก็เลยออกเป็น episode พิเศษเพื่อเตือนนะครับลูกเพจของอาจารย์ยักษ์เองนะครับแต่ก่อนจะไปอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับอาจารย์จะเปิดคลาสสอนออนไลน์นะครับในวันที่หกสิงหามีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับและสามารถดูกี่รอบก็ได้มีทั้งสอนสดและสอนแห้งก็คือทุกวันเสาร์อาจารย์ก็จะสอนสดให้นะครับหลังจากนั้นมันก็จะเป็นเทปเก็บไว้เข้าไปดูที่ไหนก็ได้ดูกี่รอบก็ได้แล้วก็ไม่ได้มีการตัดสิทธิ์นะครับกลุ่มนี้ก็จะสร้างขึ้นแล้วก็จะอยู่ไปห้าปีสิบปีเพราะว่าอาจารย์เคยสร้างสอนออนไลน์ตั้งแต่ปีหกสองตอนนี้นะครับกลุ่มนี้ก็ยังอยู่หรือต้องการจะดูดวงโดยตรงกับอาจารย์ยักษ์ก็สามารถติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยที่ Line ไอ ดี โหราพญายักษ์ครับทีนี้เรามาดูกันนะครับเป็นเรื่องเรื่องในช่วงวันที่เจ็ดครับดาวเสาร์โคจรถอยหลังเป็นเกษตรอยู่ในภพอลิ อลิแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนครับเพราะฉะนั้นในช่วงดาวถอยหลังคนลัคนาราศีสิงห์ระวังเป็นโควิดระวังเจ็บไข้ได้ป่วยระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคดีความฟ้องร้องโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้งเพราะอลิก็แปลว่าคดีความด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยังไม่ควรที่จะเปิดกิจการเริ่มกิจการหรือต่อยอดธุรกิจอะไรใหม่ๆและในช่วงสำคัญครับวันที่สิบสองกรกฎาคม ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศและโดนดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังเล็งเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง ทรัพย์สินเงินทองสูญหายเสียหาย สอง โดนหยิบยืมหรือโดนขโมยเพราะวินาศมันแปลว่าลับๆเพราะฉะนั้นทรัพย์สินท่านอาจจะหายโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าพาใครมาบ้านอย่าไปไว้ใจใครอย่าฝากของไว้กับใครในช่วงดังกล่าวและนะครับดาวพุธเป็นดาวลาภะลาภะแปลว่าสำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรช่วงนี้จะมีความติดขัดมีปัญหา โดนอุปสรรคนานาประการอุปสรรคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คิดว่าจะเจอมาก่อนก็จะมีเข้ามาในช่วงนี้และในช่วงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านโคจรย้ายราศีเข้ามาและได้มหาจักรด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมันก็เลยทำให้โดนหลอกเกี่ยวกับเรื่องเงินโดนคดโกงรวมไปถึงอกหักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือไปเอาคนที่ไม่ควรรักเข้ามาเช่นนะครับไป เราเป็นหัวหน้าและไปมีอะไรกับน้องฝึกงานแล้วภรรยาที่บ้านจับได้อะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้ระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องความรักการตัดสินใจการเงินการทองครับแต่เรื่องการเงินนั้นดูไม่ยาวนานเท่าไหร่ครับเพราะในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมดาวพุธก็ย้ายราศีและการเงินการทองก็จะกลับมาเป็นปกติแต่ด้านจิตใจยังคงโดนเลยครับดาวเสาร์เล็งอยู่เพราะฉะนั้นจะหงุดหงิดมีปัญหาแล้วก็มีการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าได้ตัดสินใจอะไรครับและหลังจากนั้นในวันที่แปดสิงหาครับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวภพสัตชะแปลว่าเพื่อนฝูงเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนฝูงชวนไปลงทุนก็อย่าได้ลงทุนนะครับจะโดนหลอกเอาและที่โหดร้ายที่สุดคือช่วงนี้มีเกณฑ์ตกงานมีเกณฑ์ไล่ออกจากงานหรือมีเกณฑ์นะครับลาออกจากงานเองเพราะดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะกัมมะก็คือการงานของเรานั่นแหละพอมันเข้าไปอยู่ใน เรือนภพวินาศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์ตกงานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงานอยู่แต่มันมีดาวอลิเข้ามาเสริมแสดงว่าท่านจะมีปัญหาในที่ทำงานอาจจะโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้งโดนสร้างความเท็จนะครับหรือโดนขัดขาขัดแข้งเช่นท่านจะเป็นแคนดิเดตในการขึ้นเป็น ซี อี โอ ก็โดนฝ่ายตรงข้ามสร้างข่าวเท็จใส่ร้ายกลั่นแกล้งหรือโดนตรวจสอบโดยที่ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับและหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์ย้ายราศี เหลือเพียงดาวศุกร์เพียงดวงเดียวทีนี้ดาวศุกร์นะครับโดนเสาเล็งแบบเต็มๆเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่มีอุปสรรคมีปัญหา เจอเรื่องที่ไม่ค่อยดีเจอเรื่องที่ลำบากใจแอบเอาไปร้องไห้คนเดียวแอบไปเครียดแอบไปวิตกกังวลคนเดียวในช่วงนี้และดาวศุกร์จะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่สองกันยาเรื่องงานก็จะเริ่มนะครับดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังทั้งอุบัติเหตุสุขภาพความรักการเงินการงานเรียกว่าลัคนาราศีสิงห์นี้โดนครบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องไปเลยครับทำบุญนะครับไหว้พระปล่อยปลานะครับไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรลักษณะนั้นบ้างนะครับสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องดาวเสาร์ย้ายนะครับยังไงฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามหรือแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เราเป็นห่วงเป็นใยด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ